เขาบอกมีตอนกลางคืนด้วย
หวานชิมก๋วยเตี๋ยวบุ๊กดิ
รถสองแถวมันก็ต้องมี เชิดเชิด
จืดมากค่ะ
น้ำตกใส อืมจะนั่งอยู่ข้างๆ
เห็นแล้ว
โอ้โห คุณนี่นะ
เผาขน
ระยะเผาขนมากค่ะ
เขาเรียกว่าเผาขน
เขียนนี่สิเอ้ย
อุ๊ย
ขาชน
เขาเรียกว่าเผาขน
เกมกันเลยทีเดียว
หวานกินใกล้จะหมดแล้ว
เฮ้ยอะไรเยอะอยู่
อ่ะพี่ยงอัดอยู่แล้วเนี่ย
สุกี้อร่อย สุกี้อร่อยจริง
อ๋อสุกี้อร่อย โอ้โหพรุ่งนี้คงจะได้กินนะบุ๊ก พุงแม่งยังไม่เสร็จเลยอะ
ๆสามชาติ
ไม่รีบค่ะไม่รีบ ได้กินแล้วค่ะ
กินเปรี้ยว ไส้ทะลัก